มาแนะนำตัว VTuber แบบคำตอบกันเถอะ ถ้างั้นเริ่มเลยนะ 1 2 ชื่ออะไรเหรอคะ
อิโนริไอโจค่ะ
แล้วชื่อเล่นล่ะคะ
ไอจัง
คุณเป็น VTuber แบบไหนเหรอคะ
เป็นแมวกวักแห่งความรักค่ะ
เกิดวันที่เท่าไหร่เหรอ
20 กุมภา
บอกอายุได้ไหมคะ
19 ปีค่ะ
เป็นเพศอะไรเหรอคะ
เพศหญิงค่ะ
แล้วส่วนสูงล่ะคะ
165 เซน
มาจากที่ไหนคะ
ศาลเจ้า
จุดเด่นคืออะไรคะ
หน้าอกแล้วมั้งคะ
กระทันหันไปหน่อยแต่ช่วยพากย์ให้ฟังหน่อยค่ะ
สวัสดีเจ้ากล้วยจากกังเรา
ไลฟ์อยู่ที่ไหนคะ
YouTube ค่ะ
คำทักทายแรก
ยินดีต้อนรับนะเมียว
คำบอกลาล่ะคะ
บายบายเมียว
อีโมจิล่ะคะ
ซากุระ
แท็กประจำไลฟ์ล่ะ
อิโนริไลท์
แล้วถ้า fan art ล่ะ
อิโนริอาร์ตค่ะ
ชื่อ fan name ล่ะคะ
ผู้เลื่อมใส
สีที่ชอบคือ
สีชมพู
สิ่งที่ชอบคือ
ไม้ตกแมว
สิ่งที่ถนัดล่ะคะ
เล่นเกมค่ะ
ลองสารภาพรักมาประโยคนึงได้ไหมคะ
รักนะคะ
ชอบทานอะไรคะ
รอยัลคานิน
เครื่องดื่มล่ะคะ
นมจืดค่ะ
มังงะที่ชอบคือ
เยอะแยะเลย
แล้วถ้าอนิเมะล่ะ
ตามนี้เลยค่ะ
ชอบเกมอะไรคะ
เยอะมาก
ชอบเพลงแนวไหนคะ
อันนี้ก็เยอะมากค่ะ
สิ่งที่ไม่ถูกด้วย
อากาศร้อน
คนที่นับถือ
ตัวเองค่ะ
ฝันที่อยากให้เป็นจริง
เป็นที่รักของทุกคน
สุดท้ายนี้ช่วยพูดอะไรปิดท้ายหน่อยค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ เราแวะมาหาไอจังที่ศาลเจ้าบ่อยๆนะ เราอยู่ที่ศาลเจ้านะคะ บ๊ายบายเมียว